สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงของชาวราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครเป็นพิเศษ ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัวทักแม่หมอมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์นะคะ โอนเงินค่าครูวันไหนคิวดูดวงก็จะได้วันนั้นเลยค่ะ ค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่จำกัดคำถามค่ะ ดวงการงานคุณต้องค้นหาสิ่งที่คุณอยากจะทำตามความฝันให้ชัดเจน อย่าทำอะไรเดิมๆ อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตา อย่าเดินหนีปัญหาที่กำลังเจอเจอ ให้เวลาเยียวยาทุกๆสิ่งเดี๋ยวจะดีขึ้นเอง พยายามเก็บเงินเอาไว้รักษาสิ่งที่มีอยู่ให้ดีๆ คุณไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ช่วงนี้อยากแนะนำให้หาข้อมูลเพื่อเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราอยากทำจริงๆนั้นทำได้หรือเปล่า หาให้เจอว่าตนเองอยากทำอะไร ศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ ดวงการเงินยังเป็นช่วงเริ่มต้นทำมาหากิน ฉะนั้นลุยให้เต็มที่เพราะจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนที่มั่นคง ไม่ควรหวังเงินจากการเสี่ยงโชค การเงินยังคงที่บางรายก็หยุดชะงักไปเลย รายได้ลดลง เงินเก็บแทบไม่มี เข้ามือซ้ายออกมือขวาตลอดดวงความรักมีเกณฑ์เลิกรากันสูง หรืออาจจะต้องพลัดพรากจากกันไป เลิกรากันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณอาจโดนแทงข้างหลังความสัมพันธ์แตกหักกันไปเลย ดวงสุขภาพ ดูเป็นคนที่แข็งแรงดี แต่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงนัก มีอาการเครียดปวดหัวบ่อย มีดวงผ่าตัด ต้องใจสู้อย่าเครียด คุณถึงจะเอาชนะกับมันได้ ทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ถวายสังฆทาน เป็นยารักษาโรคด้วยนะคะ ในเดือนนี้สิ่งที่คุณคิดหวังว่าอยากให้สมหวังดังปรารถนานั้น ค่อนข้างสมหวังจนคุณพอใจมากๆ แต่เน้นหนักไปทางสมหวังในเรื่องการงาน และดูแล้วการงานที่ทำอาจจะสำเร็จล่าช้าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะ เดือนนี้คุณควรระวังความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในที่ทำงาน คุณอาจไม่ไว้ใจใคร แต่คุณเองก็ต้องใจเย็นๆ อย่าวู่วามจนทะเลาะกัน เพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าคุยกันดีๆ ปรึกษากันดีๆนะคะ สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ